เอาพุ่นน่ะ แซ่บๆผัดนก ปีนี้เพิ่งเที่ยแรกเด้แม่นบ่
แม่น
ลาบก็ทันได้ลาบไปปีนี้ นกเขา นกอิหยังก่อนนกขี้ไก่นา
นกขี้กระเดียน
นกขี้ไก่เดือน โอ้ ผู้ซอยความเราได้กินแต่กลางเว็นนะยามมื้อแลงเรามาบ่ได้ เซียนชัยก็จะว่าสิมาบ่ เพราะว่ามันสิมาบ่มันมาใกล้มาเด็ดบ่แต่ถ้านอนอยู่นาสิมาแม่นบ่
แม่น ตอนมีธุระอยู่หน้าแต่ตอนมาอยู่เหรอ
แม่นบ่
เออที่ไม่เห็น
โอ้แซ่บๆเลยท่านผู้ชมเอ้ย ผัดนกปีนี้เที่ยแรก นก โอ้หลายบ่มัน7-8ตัวพุ่นติ
แม่น
ไอ้หนุ่มออกมาตัว หนุ่มฮอดเวลาจั่งออกมาแม่นบ่ โอ้
มันบอกมันหลากบอกมัน
แม่นบ่ หลายตัวพุ่นน่ะ เทิงหอมสมัยใหม่เทิงหอม อันนี้หอมสมัยใหม่ที่เขาเอิ้น
แม่นหอมหอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่ ช่วงนี้เขาผัดกะเพราเดี๋ยวมันแซ่บแม่นบ่
เรื่องหอมหัวหน่อย
หอมหัวใหญ่มันผัดกะเพรา เอา อาหารป่าเด้ ปลาตัวกินอยู่ทุ่งนาพี่น้อง
อืม
กบเขียดฮ้องอีหลีอยู่
กบน้อยได้หลาย
เอาขี่ไปเบิ่งน้ำเข้าคนกะส่งแล้งลงมาเดะบัดนี้
แม่น กบตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวมันฮ้องอ้าวเกิด
เนี่ย แต่อยู่นี่มันสิพอดีเพราะว่าสูบน้ำใส่ มันเลยสิเข้าแพแต่ว่าของผู้อื่นบ่มีน้ำหญ้ากำลังสิขึ้น
อืม เห็นว่าสันดำให้ ใช่ว่าโอ้ ถ้าบ่ดูไหนเนาะ
โอ้เราดูอยู่ลูกเราสิบ่ดู
แม่น
โอ้ย
อืม
ก็เฮ็ดสูตรเดียวกับไอ้โอ๊ต
ถ่ายจักหน่อย
หามันเปียก่อนเนาะ
แม่น
เอา ใกล้ ได้ที่แล้ว ใกล้สิแซ่บแล้ว
ใส่ผงชูรสก็ได้
อีสานพาซั่วมันใส่ เพราะว่ามันเป็นห่อจั่งค่อยว่าป๊าด แต่คนเบิ่งคลิปมันดีดี
อืม
ผงนัวพุ่น
แบบยายนั่นล่ะยายอิหยัง
ตอนนี้มันไปถ่ายกับยายหยังวะ ยายปอยฝ้าย อ๋อแซ่บๆพุ่นน่ะ ใกล้แล้วเอาปล่อยมันสุกจักหน่อยก่อนกำลังระอุ
ค่าไฟมันค่านี่อัน
อ่า
ก่อน
นั่นไปมันก็เลยว่าทันลงโต
ผงชูรสมันยังไงแสบๆเพราะมันถ่าแผ่นนี่ของเขาอยู่ เพราะว่าเขาได้บ่ซื้อเพราะมันมีเวลาของมันอยู่ มันถ่าจังหวะ
ก็เลยว่าเอาแนวมันจำเป็นไปก่อนสนอก
เออ
งวดรถกับบ่ส่งมันก็บ่แม่นก็โทรนำอยู่นั่นล่ะ
เออ
ก็เห็น
บ่จ่าย
ว่าปานงาม งามว่ะ
งามงามอันนั้นถ้าเป็นไม้ดูเฮาขัดเราก็ท่ามันก็
แม่นซุ่มเหยียบ
เหลี่ยมมงๆ
เหยียบนี่แฮงงามกว่านี้อีก
ผงชูรสรสดีอาหารหลักมันบ่นี่
แม่นมันยังเป็นคนละไอ้ คู่กัน
เอามันโอ้มันคนละช่องติเข้าประตูเดียวติ
แม่น
เฮามาเฮ็ดประตูคู่
แม่นมันมีสองอันนี่คือกันซื่อๆ
เนี่ย ถ้าทาสีแล้วมันก็งาม
โอ้ยงาม
บาดสิตำอิหยังอีกน้อบัดนี้
ไม่ได้เกี่ยงเฮ็ด
ไปแกงเฮ็ดแล้ว
โอ้ เพราะว่ากินอันนี้บ่ได้เด้อติ
บ่กินน้ำดอกบ่
กินแกง เห็ด เป็นจั่งใด นัวไปน้ำปลาบ่
ปลาผมคิดว่าจะไง
เนี่ยผงชูรสใส่แล้วน้ำปลา
ปลาท่านได้ใส่ไปเนาะ
บ่น้ำปลาทันได้ใส่แล้ว
ปลานี่
โอ้น้ำปลา
เออน้ำปลามาที่ใส่
เอา คิดใส่ได้ติ จวดจวด หลายบ่หน่อย
เออ
พอไป พอไป
พอ
ปวด เอา แซ่บคือเก่านั่นล่ะ ที่มันโลนโอ้กบเขียดหลาย
จิ้มด้วย
แซ่บตัว
ปลานี่บ่ค่อยเข้มมาเลย
ปลาบ่นัวเฮ็ดจั่งใด
ตัวอยู่อย่างบ่ค่อยเข้ม
นี่
ปลาบ่
อืม ได้ แซ่บแล้ว ใส่จักหน่อยเนาะ
แซ่บ
เอา เพิ่งสิไปเข้าเวรเนี่ยมัน เอาบัดนี้แล้วแล้ว
มาพี่น้อง
แซ่บๆผัดนกกับสิริพัฒน์กว่านะโอ้ แต่นาย
เดี๋ยวอยู่กระทะเอเร่
กินสองคนเนาะหนุ่มที่ไหนมาเนาะผู้ซอยพร้อมก็บ่อยู่ เซียนชัยบ่อยู่เอาเท่านี้ล่ะเฮา
ใช่ก็บ่มา
แซ่บๆนำกันพุ่นน่ะ เอาโอ้ยข้าวเจ้า เอา